ที่ยังไม่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารเดินทางจากเคาน์เตอร์เช็คอิน
หนึ่งสองสาม
ขอความ
เห็นนะในกระจกอะ
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไป อุ้ย <laughs> ทำไมมิตี้ทำไม่ได้อะลองใหม่สิ
ทำอะไรอ่ะ
จะเปิดประตู
เฮ้ยหรือมันล็อกข้างในวะ เขาเอากระเป๋าไว้อย่างนี้ด้วย
เนี่ย เดินอะไรนะ ไปโรงแรม
โอ๊ย คนน่าจะคนรอต่อคิว แอบดูออเดอร์ คืออะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
เอ๊ะ
คุณอาเลือกจำนวนคน อ่านไม่ออกเลยว่ะเยอะชิบเป่ง
อันนี้คือโอเคโอเค
โอเคโอเค
เมนู ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
ข้างบนคือชุดอาหารซาซิมิ เอออันนั้นชุดอาหารซาซิมิ
นี่เหรอที่เราจะสั่งปะ อยาก แทบเกือบจะไม่ได้กิน
มานี่เดี๋ยวถ่ายให้มานี่
ใช่นะไข่ปลากินให้เต็มที่เลยอย่างนี้วิตตี้บอก มิด ร้านอยู่ฝั่ง หนึ่งสองสาม อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าหนาวหรือไม่หนาวก็ดู ลม เสียง
เชฟเย็น
อ๋อเคฟเย็น ชิ้นร้อยห้าสิบเยน
ขี้เกียจคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่
เออกินก่อน เป็นไงมั่งเหมือนบ้านเราปะ
อร่อย
อร่อย
ชิมชิม
<laughs> ไปรถมาแล้ว
ทุกร้านเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ แล้วก็เหมือนจะมีไส้ หนึ่งสองสาม ไม่เห็นว่ะสองสาม ซิ่ง นี่เราจะแวะทุกร้านเลยเหรอ ไอติมเหรอ
ซื้อที่ไหนวะเกาหลี
อ๋อ
ที่เราขึ้นไปข้างบนไงมิดไปซื้อ
หนาวนะแต่ก็กิน
อร่อย
กินอะไรกินให้สะใจกินหน้ารอสะเนี่ย ก็กินแบบ เนี่ยถ่ายสองแม่ลูก มันคืออะไร
แฮมชีส
มันเป็นแฮมแล้วก็ใส่ชีสงี้ใช่ไหม
เออหมูดิบนี่แหละ
หมูดิบ
เขานิยมเขาฮิตกันอะ
เนาะ
まずは金融機関へご相談ください。
อร่อยค่ะ
มีเค้กด้วยเนาะ
ถ่ายวิดีโอนะนี่ ถ่ายวิดีโอนะนี่
ดูเขาทำหน้าครอบครัวเขาภูมิใจ ลำบากเนาะจะกินที
เออว่าจะกินแต่ละทีเนี่ยต้องตำน้ำพริกก่อน
เหรออันนี้ใส่ด้วยไหม ไม่ทำน้ำพริกก่อน
อันนี้มันเป็นพริกไทยที่ไม่ต้องทำเผ็ดแต่อันนี้งา
ไม่ทำเหรอ
แล้วก็สลัดผักอันนี้น้ำสลัดผักอันนี้ใส่เป็นน้ำจิ้มกินกับอันนี้
ไปทางนี้สิ ไปทางนี้ดิ เราจะกลับบ้าน ความอยากได้แก้ว ร้อนด้วยนี่
จับหูจับหู
สอง สาม สแตนอะไรของของไอ้นี่แหละตานิมต้องชอบแน่เลย